แมวจับหนูจ้าวันนี้เราจะวางไม้แบบนี้เลยแล้วก็เปิดพร้อมกันไปนะใครได้10การ์ดก่อนชนะเตรียมตัวไป เฮ้ยไป อุ้ยดีนะ ไป
เอาเชฟตีผิด
แต่ว่าไม่ได้
ไม่เชฟตีผิดแล้วเชฟจบ
ต้องเอา2ใบคืนกองแล้วที่เหลือไว้ให้เธอแต่ฉันมีแค่2ใบ เท่ากับตอนนี้พี่โบไม่เหลืออะไรเลยไป
เอามีท้ายผิด
ยังไม่ตีค่ะยังไม่ตีค่ะไป
เฮ้ยโอ้โห โซฉลาดกันไปแล้ว
เตรียมตัวไป ไป ไป เอ้ยถูกเปล่าถูกเปล่าถูกไป
ถูกจ้ะ
เอ้ย อ่ะมาลองนับซิเท่าไหร่ละ2 4 6ได้ 7อ้าว7เท่ากันมาเตรียมตัวไป
เจ็ด
ได้แล้วอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป หยุด
โอ้ยเกือบพลาดโชคดีที่เธอเอาไปก่อน
นี่เพราะฉะนั้นฉันได้ก่อน10ใบนับเพื่อความชัวร์2 4 6 8 10 11เธอได้เท่าไหร่
เก้า
เพราะฉะนั้นพี่โบได้10ก่อนพี่โบชนะจ้า